ทุกคนเคยได้ยินคำว่า U เท่ากับ U กันไหมคะอ้ำเองก็เพิ่งจะเข้าใจค่ะพอมาที่บูธนี้แหละ วันนี้อ้ำตั้งใจเดินทางมาที่ตลาดรวมทรัพย์อโศกเลยค่ะ เพราะเห็นว่าจะมีบูธจากทางกรมควบคุมโรคนี้มาจัดตั้งขึ้นเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ และก็ยังมีความสงสัยว่า U เท่ากับ U คืออะไร ก็เลยเดินเข้าไปถามน้องๆในบูธซึ่งภายในบูธนะคะ จะมีน้องๆนักศึกษาที่เป็นจิตอาสามาให้ความรู้ โดย U เท่ากับ U นะคะ ก็คือกระบวนการรักษา HIV อย่างหนึ่งซึ่ง U 2ตัวนี้นะคะ ย่อมาจาก undetectable เท่ากับ untransmittable ก็คือตรวจไม่พบเชื้อเท่ากับไม่ถ่ายทอดเชื้อ แล้วถ้าถามว่าคืออะไร ก็คือถ้าใครที่ตรวจพบเชื้อ HIV แต่รักษากินยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่อง ตรงเวลาและสม่ำเสมอนะคะ จนมีปริมาณไวรัสที่ต่ำกว่า 200 ก๊อปปี้ต่อมิลลิลิตรจะไม่สามารถส่งต่อเชื้อผ่านการมีเพศสัมพันธ์ได้ ส่วนถ้าปริมาณไวรัสต่ำกว่า 50 ก๊อปปี้มิลลิลิตร ก็จะป้องกันการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกได้นั่นเอง อ้ำรู้แบบนี้ก็ว้าวมากๆเลยค่ะ ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย คิดมาเสมอว่า HIV เป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่จริง ๆ แล้วไม่ได้น่ากลัวเลย สามารถป้องกันได้ ตรวจง่ายแถมยังรักษาฟรีทุกสิทธิ์อีกด้วย ไม่ว่าจะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ HIV เราทุกคนก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ทุกมิติ แถมตอนนี้เราสามารถไปตรวจได้ฟรีที่โรงพยาบาลรัฐ หรือหน่วยงานบริการที่ขึ้นทะเบียนกับสปสช ใช้แค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียวก็รับสิทธิ์กันได้เลย ง่ายมากๆ หลังจากที่น้องๆให้ความรู้แล้วนะคะ เราก็ทำแบบสอบถามเพื่อเช็คความเข้าใจ ว่าเรารู้จักหรือเข้าใจ U เท่ากับ U แค่ไหน ถ้าเพื่อนๆอยากลองศึกษาข้อมูล หรืออยากลองทำแบบสอบถาม สามารถสแกน QR code นี้ได้เลย อีกวันที่รู้สึกดีสุดๆ เพราะว่านอกจากจะได้กินขนมอร่อยแล้ว ยังได้ความรู้เกี่ยวกับ HIV มาบอกต่อเพื่อนๆอีกด้วย